ท่านประธานที่เคารพกระผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย หมายเลขเจ็ดสิบสี่จาก กลุ่มสองกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายและ สวัสดี ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ทรงเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาต นำเรียนหารือ ที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ เป็นปัญหาทั้งใน YouTube ทั้งสื่อทุกอย่างเลยนะครับคือ ทุนนอกท่านประธาน ไม่ว่าจะเป็น สะดวกซื้อที่ลงในเว็บไซต์ทั้งหลาย ขออนุญาตเอ่ยชื่ออะไรเตมูนะครับ ตอนนี้ของถูกมาตีตลาดเมืองไทยมาก ร้านค้าในเมืองไทยเมื่อก่อนเคยสั่งของเข้ามาจำหน่าย ขณะนี้ทุนจีนจากโรงงานจีนส่งตรงถึงเมืองไทยแล้วครับเนี่ย เมืองไทยจะไม่มีที่ยืนแล้ว ฝากเรียนท่านประธาน ได้โปรดปรึกษาหารือกับทางรัฐบาล แม้จะเป็นรักษาการก็ตาม แต่มันช้าไม่ได้ครับ ช้าเพียงวันเดียวเศรษฐกิจเราจะล่มสลายนะครับ เราจะไม่มีภาษี มาบริหารประเทศ มันกระทบถึงพี่น้องประชาชนทุกคน แม้กระทั่งแรงงานต่างๆในร้านค้าต่างๆยกตัวอย่างเช่นในจังหวัดใหญ่ๆ ลองไปเดินดูกระผมได้ไปลองเดินดูครับท่านประธานครับ แรงงานต่างด้าวขยับจากลูกจ้างมาเป็นเจ้าของกิจการแล้ว ไม่ทราบทางทางประเทศเราหรือรัฐบาลเราทำไมปล่อยปละละเลยได้ขนาดนี้ บางอย่างเสรีมากเกินไปนะครับไอ้เสรีเหล่านี้จะมาพันคอพวกเราเองนี่แหละครับ กลายเป็นว่าบ้านเมืองคนไทย บางครั้งเหมือนจะไม่มีที่ยืนแล้วนะครับ ถ้าหากต่างด้าวมาออกลูกออกหลานในเมืองไทย ก็จะเป็นคนไทยในอนาคต ต่างด้าวขยันทั้งทำงานนะครับ และขยันผลิตลูกด้วย มันจะเต็มบ้านเต็มเมืองเราแล้วครับฝากรัฐบาลและทั้งทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง เข้าไปเข้มงวดกวดขันเรื่องนี้ด้วยก่อนที่จะสายเกินแก้ครับ มีท่านสมาชิกผมที่อยู่ด้วย อยากอภิปรายเพิ่มเติมในห่วงเวลาที่เหลือเกี่ยวเรื่องผลกระทบ เรื่องเศรษฐกิจ ที่มีการค้าขายระหว่างประเทศที่เราไปทำตกลงไว้ ไอเราก็หวังจะขายเขานั่นแหละครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ เขากลับมาขายถล่มเรามากกว่าทำให้สูญเสียและขาดดุลมากเชิญท่านครับ